สวัสดีครับ กลับมาพบกับข่าวสารช่องน้องภูมิเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งข่าวสารช่องน้องภูมิวันนี้นะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับของขวัญปีใหม่ของทางรัฐบาลนะครับ โดยมีสองเรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ ทางกระทรวงพลังงานนะครับ ได้มีนโยบาย เพื่อที่จะให้ของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนะครับ โดยที่จะมีการลดค่าไฟฟ้านะครับ แต่เดิมนะครับเราเสียค่าไฟฟ้ากันหน่วยละ สี่บาทสิบแปด สตางค์นะครับ แต่ตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ จนถึงเดือนเมษายนนี้นะครับ เราจะเสียค่าไฟฟ้าหน่วยละ สี่บาทสิบห้า สตางค์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของกระทรวงพลังงานเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ และเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยนั่นเองนะครับ และเรื่องที่สองนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางกระทรวงเกษตรนะครับ คือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อช่วยเหลือชาวนาเป็นค่าเก็บเกี่ยวนะครับ นั่นก็คือ จะมีโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวสำหรับชาวนานะครับ โดยที่จะมีการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท โดยจำกัดไว้ที่คนละไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ และจะมีการเข้าคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะครับ และคาดว่าจะมีการจ่ายเงินได้ช่วงเดือนธันวาคมนะครับ อันนี้ก็เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับคนไทยทั้งสองเรื่องนั่นเองนะครับ และมีข่าวเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับสำหรับกระทรวงคมนาคมนะครับ ตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับการช่วยเหลือในส่วนของยานพาหนะที่จะกลับบ้านนะครับ ในช่วงปีใหม่ นั่นก็คือค่าเครื่องบินนะครับ จะมีส่วนลดให้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมที่นำมาฝากนะครับ โดยที่ท่านจะต้องจองตั๋วเครื่องบินกับทางสายการบินเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมที่นำมาฝากนะครับ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องข่าวน้องภูมิด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ